พระจะไปดาหาปรับข้าศึกหรือลำลึกถึงคู่ตุนางันด้วยสงครามในจิตยังติดพันจึงบิดพันพจนาไม่อาลัยในภาพผ่านฟ้าสัญญาน้องจะปกป้องของความพิสมัยไม่นิราศแรนร้างห่างไกลจนบรรลัยหมอดมวยไปด้วยกัน
ด้วยสัญญาว่าไว้กับนวลน้องจะคงครองไมตรีไม่หนีนายมิได้แกล้งกลอกกลับอภิปรายอย่าสงกาว่าจะไหวคายลักจงสางสิ้นกินแหนงแคลงใจที่ในบุษบามาลสีพี่สลัดตัดใจไม่ใยดีมิได้มีปรารถนาอะไร